สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่นครราชสีมานะครับ กับแปลงที่ดินผังสีม่วงนะครับอำเภอสูงเนินนะครับ เข้าจากถนนมิตรภาพที่เราเห็นนี่นะครับ เข้าไปเพียง 600 เมตรเท่านั้นนะครับ ถนนซอยที่เข้าไปนะครับ เป็นถนนหมู่บ้านนะครับ ด้านข้างของถนนเนี่ยมีโรงงานเกิดขึ้นแล้วนะครับตำแหน่งแปลงที่ดินอยู่ในซอยที่เป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตำแหน่งแปลงที่ดินกันครับ ถึงแล้วนะครับตำแหน่งแปลงที่ดินผังสีม่วง 18 ไร่ 3 งาน 91 ตารางวานะครับ หน้ากว้างติดถนนซอยแบบนี้นะครับ 132 เมตรนะครับ โดยประมาณ ลึกเข้าไปนะครับ ด้านหนึ่ง200 เมตร ด้านหนึ่งประมาณ 234 เมตรนะครับ เนื้อที่รวมนะครับ 18 ไร่ 3 งาน 91 ตารางวา เข้าจากถนนมิตรภาพเข้ามาเพียง 600 เมตรเท่านั้นนะครับ ผังสีม่วงนะครับ ที่สำคัญนะครับ รูปแปลงสวยเลยครับ ระหว่างทางเนี่ยมีโรงงานเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทนะครับต่อไร่นะครับ ตอนนี้เสนอขายอยู่ที่ 900,000 บาทต่อไร่เท่านั้นนะครับ ในรัศมีนะครับ 10 กิโลมีทั้งโรงพยาบาล มีวัด มีปั๊มน้ำมัน มีครบหมดนะครับ อุปโภคสาธารณูปโภคนะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือน้ำไฟตรงเนี้ยพร้อมเลยครับ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้ใกล้ๆกันมีโรงงานเกิดขึ้นแล้วครับ ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหานะครับ ที่ดินผังสีม่วงนะครับ เสนอขายเลยครับ แปลงนี้สวยมากครับ สี่เหลี่ยม ติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ เราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้มุมบนขวามือนะครับ หรือท่านใดนะครับ อยากฝากขายทรัพย์ หรืออยากให้เราเป็นที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ